สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมากับพิม pimpinoc อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ
เย้
ก็วันนี้นะคะพวกเรานะคะก็จะมาเชียงใหม่กัน
มึงต้อง
ซึ่งตอนนี้นะคะ
พูดว่าพวกเราอยู่เชียงใหม่นะอ๋อใช่
โอเคค่ะตอนนี้เราอยู่เชียงใหม่แล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปกินขนมจีนเนาะ
ข้าวซอย
ข้าวซอยฟ้าห้ามนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะอร่อยไหมคะนี่นะคะทุกคนเราถึงกันแล้วกับร้านข้าวซอยวัดฟ้าห้ามนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันชื่อว่าข้าวซอยเสมอใจทุกคน แต่ว่ามันอยู่ตรงข้างๆวัดฟ้าห้ามนะคะถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปลองให้เจ้าแม่ข้าวซอยอย่างมิยุกิชิมนะคะ ตอนไหน
ก็อร่อย อร่อยดี
เป็นการรีวิวที่ไม่ผ่านให้โอกาสอ่ะขอดูมืออาชีพเอ้ยมืออาชีพค่ะ
แต่มัน
ช่วยรีวิวให้ดูหน่อยค่ะ
จากใจคนไม่กินข้าวซอยนะคะ
มันเป็นยังไงคะไหนเล่า
ขอเวลาเคี้ยวมันก็เหมือนบะหมี่นะคะ แต่ว่าก็จะใส่แบบคล้ายๆแบบเครื่องแกงปะมันก็เลยจะรสชาตินัวๆนิดนึงนะคะชิมไหมคะคุณพิมพ์
เดี๋ยวชิมหมูสะเต๊ะให้นะคะนี่ค่ะหมูสะเต๊ะของที่นี่น่ากินมาก ลองชิมกัน อร่อย ใครไม่ชอบกินมันนะคะ แนะนำหมูสะเต๊ะร้านนี้เพราะว่ามันไม่มีมันเลย มันเป็นแบบแห้งๆแบบนุ่มๆงงๆแต่ว่าอร่อย และโรงแรมสำหรับเราในคืนนี้นะคะก็คือ Cross 2 นั่นเองนะคะ โดยที่ของเราเป็น Cross 2 Riverside เนาะเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของล็อบบี้นะคะ ที่เรากำลังจะเห็นกันค่ะ
เราก็กำลังเดินไปที่ห้อง Steam Room นะคะ ไปแต่งหน้าเติมตานิดหน่อยเพื่อที่จะไปคาเฟ่ต่อไปนั่นเองนะคะ
กดลิฟต์เลยค่ะ
อยู่ไหนอะ
ขึ้นชั้น 4นะคะ
ได้ค่ะ แล้วก็พิมพ์คะอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือเป็นเหมือนแบบเขาให้ welcome drink นะคะ
ไหนโชว์ซิ
แล้วก็ให้เป็นเหมือนพวงมาลัยอะ
น่ารักมากไหน
<laughs> ที่ของคอ
อ้าวเจ้าสาวหนึ่ง
เดี๋ยวมาดูห้องของ Cross 2 กันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราเป็นห้อง Standard เนาะ เปิดเข้ามาปุ๊บ ก็จะเจอห้องน้ำนะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือ นี่ มีอ่างสองอันเนาะ นี่ แล้วก็มีฝั่ง shower นะคะ แล้วก็คั่นกับห้องน้ำนะคะ นี่ โอเคค่ะ มีกระจก อ๋อลืมบอกไปนะคะ ตรงนี้มีตู้เสื้อผ้าเนาะ แล้วก็เขาก็เตรียม ทั้งที่รีดผ้าต่างๆนะคะ laundry bag นะคะ ไม้แขวนใดๆ เดินเข้ามานะคะก็จะมีนี่เลยค่ะ ชากาแฟต่างๆเนาะ นี่เตรียมไว้ให้เราแล้ว อันนี้มีตู้เย็นไหม อ๋อ มี mini fridge ด้วยนะคะ โรงแรมน่ารักมากค่ะทุกคน มีขนมมาเสิร์ฟด้วยนี่ เป็น เหมือนกับข้าวพอง น่าทานมาก นี่นะคะ เขียนว่า cost to แล้วก็ให้น้ำเนาะ ก็ปกติ2ขวดนะคะ แล้วก็มีผลไม้ด้วยทุกคน นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ cost to <laughs>
ค่ะ
คาเฟ่แรกในวันนี้ที่เราจะไปกันนะคะคือกรุ่นคาเฟ่
ก็คือ อุ๊ย
กรุ่นคาเฟ่
นี่นะคะ อันนี้เป็นชีวิตชีวา แล้วก็อันนี้คือกลุ่นอยู่ตรงนี้นะ
และนี่นะคะก็คือตอนกลางคืนแล้วเราก็จะมาทานข้าวที่โรงแรมเนาะ เพราะว่าเราอยากใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันทุกคน น่ารักมาก แล้วก็อีกมุมหนึ่งนะคะ เป็น ต้นคริสต์มาสอย่างนี้ สวยมาก โรงแรมของเราเองค่ะ Cross to <laughs> อ้วนมากเลยอ่ะ ไม่ค่อยชัดแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีแดด เรากำลังเดินไปที่ห้อง นี่ที่โต๊ะของเรานะคะ เกิดอะไรขึ้นคะคุณเฟิร์น
ทานไม่ได้ค่ะ
คือเป็นเมนูที่กินไม่เป็นน่ะทุกคน โอเค ไซโยนาระ เปลี่ยนร้านค่ะ
นี่นะคะ
เราก็อยู่กันที่
วันนี้มา
เย้
เห็นอะไรไปอ๋อเอารถวะ
เย้ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง เพราะมีคนบอกว่าตอนนี้มันมีเทศกาลอะไรนะชิ
อะไรนะผิงไฟป่ะ
เทศ ผิงไฟ เดี๋ยวเราไปดู
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในงานแล้วเนาะก็คือจะมีบูธขายอาหารต่างๆนะคะ แล้วก็มีเหมือนเป็นดนตรีสดให้ฟังเนาะตรงนู้น ก็เหมือนตลาดนัดตอนกลางคืนนี่แหละค่ะใช่ไหม นี่ค่ะ น่ากินมาก นะคะ ก็คือขอรีวิวว่ามันรสชาติเหมือนทาโกยากิผสมยากิโซบะ ใช่ไหม ค่อนข้างเลี่ยนนะ แบบว่าไม่สามารถกินต่อได้
ก็อร่อย
แต่ก็อร่อยอร่อยแบบซอสๆอะเบอร์เกอร์ร้านอะไรคะเนี่ย
อันนี้ค่ะเป็นเบอร์เกอร์เจ้าดังจากบางแสนแต่ว่าเราอยู่ที่เชียงใหม่ <laughs> มันชื่อว่าร้านเบอร์อะไรอะ Pirate Burger ก็คือ
เบอร์เกอร์กัญชา <laughs>
เบอร์เกอร์กัญชา เฮ้ยแต่มันอร่อยนะแต่คือแบบไม่ใส่ผักไม่อะไรเลยก็คนไม่ชอบทานผักต้องชอบแน่เลยเพราะมันอร่อย
แต่มันเป็นแบบเขาบีบซอสแบบชีสเปรี้ยวๆเลยอะ
อร่อยนะอร่อย